สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม Byllie The Kid ผมจะมาพาเพื่อนๆเนี่ย เคลียร์กิจกรรม Close Beta Challenge ของเกม Wonderland Online Mobile นะครับ โดยกิจกรรมเนี่ยแบ่งออกเป็น 5 ภารกิจด้วยกันนะครับ ก็คือตัวละครเลเวล 30 ขึ้นไป มีคู่หูเลเวล 30 craft เตาหลอมเหล็ก ได้รับเบ็ดตกปลา แล้วก็เข้าร่วมและผ่าน dungeon เลเวล 20 นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ไปที่ภารกิจแรกกับภารกิจที่ 2 กันเลย โอเคครับ เกม Wonderland Online นะครับ ผมขอบอกเลยว่าเป็นเกมที่เก็บเลเวลค่อนข้างง่ายมากๆเลยครับ แค่เพื่อนๆเนี่ยไปตี monster ต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ XP หรือว่าค่าประสบการณ์เพื่อนำมาอัพเลเวลนั่นเองสำหรับการเก็บเลเวลเนี่ยผมแนะนำสถานที่ดังนี้ครับ เนื่องจากทำตามได้ไม่ยากนั่นเอง โดยเลเวล 1-5 เนี่ยให้เพื่อนๆเดินออกมาจากเมืองแรกนะครับ แล้วก็มาตีเห็ดหรือว่าแมลงปอนั่นเอง อุ๊ยกระตุก โอเค ก็เห็ดเนี่ยสามารถตีได้ตรงนี้ ตรงหัวข้างบนนะครับ ส่วนแมลงปอเนี่ยให้เดินมาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีแมลงปอดินกับแมลงปอน้ำนะครับ ซึ่งแมลงปอดินเนี่ยให้ของที่จะนำไป craft item เอาขุนพลดีๆนั่นเอง เพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมมาเก็บแมลงปอดินกันนะครับ อันนี้สำคัญมาก โดยการเซตรีโมทของเกมนี้ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ โดยปุ่มแรกเนี่ยก็คือรีโมท auto ใช่ไหม เวลาเรากดเนี่ยก็คือรีโมทเนี้ยจะใช้งานอัตโนมัติ ต่อมานะครับ ออกจากการต่อสู้แล้วบำรุง auto เนี่ยก็คือเมื่อเราเลือดลดหรือ SP ลดเนี่ย มันก็จะกดใช้ของในสัมภาระเรานะครับ เพื่อฟื้นเลือดกับ HP แล้วก็เมื่อผู้เล่นตาย 5 ครั้งเนี่ยจะออกตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเครื่องแต่งกายเสียหายให้ถอด auto นะครับ ในกรณีที่เราตีมอนเกิน 19 เลเวลนั่นเอง ต่อมานะครับ จะมีการตั้งค่าชั้นสูง เนื่องจากการตั้งค่าชั้นสูงเนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าเราเนี่ยจะใช้อะไรยังไงนะครับ ให้เราเนี่ยตั้งโจมตีปกติหรือว่าโจมตีเป็น skill ก็ได้นะครับ ที่ช่องบนอย่างนี้ แล้วก็ตั้งขุนของเราเนี่ยหรือคู่หูของเราเนี่ยใช้ skill ต่างๆได้แบบนี้เมื่อเพื่อนๆตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะตีได้เลย มันก็จะใช้ skill ตามที่เราตั้งไว้นั่นแหละ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถเก็บเลเวลได้แล้ว แล้วถ้าเพื่อนๆติ๊กเดินไปเดินมา auto เนี่ย มันก็จะเดินไปเดินมา แล้วก็มีโอกาสชนมอนแล้วก็ไปตีที่อื่นด้วย ต่อมานะครับ ก็คือเลเวล 6 ถึงเลเวล 10 เนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปตีลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบเนี่ย ลูกเจี๊ยบขี้ซนต่างๆนะครับ โดยลูกเจี๊ยบเนี่ยจะให้เลเวลที่ค่อนข้างดี แล้วก็ให้ของกินด้วย บางทีเนี่ยให้ข้าวให้อะไรต่างๆนะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถตีลูกเจี๊ยบได้ไม่ยาก ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้อัพค่า con ตามเลเวลนะครับ อย่างเช่นเราเลเวล 10 เนี่ยให้อัพค่า con 10 นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยจะเอาไปลง STR Strength หรือว่า Int ก็ได้ โอเคต่อมานะครับเลเวล11ถึงเลเวล15เนี่ยให้เพื่อนๆเดินเข้าถ้ำมานะครับแล้วเราก็จะสู้กับปีศาจภูเขาซึ่งก็สู้ไม่ยากจริงๆแล้วถ้าเพื่อนเลเวล10เนี่ยมันก็สู้ไม่ยากนะครับแต่นี่ผมเลเวลเยอะแล้วมันเลยดูง่าย ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเดินฝ่ามาไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยการอัพค่า con เนี่ยก็จำเป็นมากถ้าเราอัพแต่ค่า strength หรือ INT อย่างเดียวเนี่ยตัวเราเนี่ยจะตีแรงก็จริงนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าเกมเนี่ยเป็นเกม Turn Based นะครับซึ่ง monster เนี่ยก็สามารถตีเราได้เราก็ต้องระวังในจุดนี้ ต่อมานะครับเลเวล11ถึงเลเวล15เนี่ยให้มาตีด้วงดินตรงนี้ ตีด้วงดินตรงนี้เลย ตรงประมาณตรง map ตรงนี้นะครับก็จะมีทั้งด้วงน้ำด้วงดินเนาะเราก็สามารถสู้ได้ไม่ยากถ้าเราอัพค่า con นะผมเน้นย้ำตรงนี้มาก โอเคต่อมานะครับให้เราเดินมาแหลมด้วงตรงนี้ ก็คือตีด้วงนั่นเอง ซึ่งเมื่อสมัย PC ตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงประถมมัธยมมหาลัยเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยมาตีตรงนี้แล้ว ตอนที่เพื่อนๆเนี่ยเล่นเวอร์ชัน PC นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมว่าค่า con เนี่ยส่งผลโดยตรงกับค่า Defense แล้วก็ค่า HP ของเรานะครับ โดยถ้าเพื่อนๆไม่อัพ con เนี่ยผมบอกเลยเกมเนี้ยเล่นยากแน่นอน โอเคต่อมานะครับ เมื่อเพื่อนๆเลเวล20แล้วเนี่ยค่า con ของเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะประมาณ20หรือว่าบวกลบประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเดินมาต่อทางด้านล่างนะครับ เดินมาเรื่อยๆเลยเราจะผ่านกบผ่านหุ่นไม้ผ่านอะไรอย่างนี้มานะครับ ต่อมาเนี่ยเลเวล21ถึง25นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาตีกระรอกโอ้ยเดินผิดโอเคกระรอกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาตีตรงนี้นะครับเลเวล21ถึง25เนาะ โอเค ต่อมานะครับเมื่อเพื่อนๆเลเวล26ถึง30เนี่ยตรงนี้สำคัญมากผมย้ำรอบที่4นะครับว่าเพื่อนๆต้องอัพ con นะจริงๆถ้าไม่อัพ con เนี่ยมาเก็บเวลตรงนี้ไม่รอดนะเห็นไหมคนมาเก็บเวลตรงนี้เยอะเลยแสดงว่าตรงนี้เนี่ยเป็น map ยอดฮิตนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือประดับของขุนนะครับก็อย่าลืมไปทำกันเนาะผมทำคลิปอธิบายไว้แล้ว ตรงไม้เลื้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าเก็บเลเวลยากมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวช่วยเพื่อนๆเนี่ยต้องระวัง ผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อไอเทมมอมาครับก็จะมีหอกมีคาถาโชติช่วงมี ชุดกังฟูชุดปีกม่วงต่างๆนะครับที่บวกทั้งค่าโจมตีแล้วก็ค่าเลือด ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถตีบวกชุดและก็อาวุธมอลเนี่ยโดยการใช้คูปองพัฒนานั่นเอง ก็คือคูปองนี้นะครับจะสามารถตีบวกไอเทมมอได้นั่นเอง ให้เพื่อนๆเนี่ยถอดชุดแล้วก็อาวุธไอเทมมอมาก่อนนะโอเค เมื่อถอดแล้วเนี่ยให้เรากดใช้คูปองพัฒนานะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าหลอมแล้วเราก็กดหลอมได้เลยปุ๊บ ในการอัปเกรดแต่ละขั้นเนี่ยเราก็จะใช้คูปองพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นบวก0ไปบวก1เนี่ย ก็จะใช้คูปองพัฒนาทั้งหมด1ใบด้วยกัน แต่ว่าเมื่อบวก1ไปบวก2บวก2ไปบวก3เนี่ยคูปองพัฒนาเราก็จะใช้เพิ่ม อย่างนี้เห็นไหมคูปองจากบวก1ไปบวก2เนี่ยผมต้องใช้คูปองถึง2ใบด้วยกัน เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วย การอัปเกรดเนี่ยมันก็จะบวกค่า Attack นะครับ แล้วก็อาวุธของไอเทมมอเนี่ยพิเศษมากๆเลยคือบวกค่า Critical ค่า Critical เนี่ยทำให้เราโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธสายโจมตีกายภาพหรือว่าสายโจมตีเวทเนี่ย ก็คือติดคีแล้วก็เราก็ตีแรงขึ้นนะครับ ต่อมาก็คืออัปเกรดชุด โดยชุดเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มที่จะอัปเกรดมากๆ เนื่องจากบวกค่า Attack เยอะ ค่า HP ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถตีไม้เลื้อยได้ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเลือดเยอะตีแรงนะครับ โอเค ตรงนี้สำคัญมากๆ เพื่อนๆอย่าลืมอัปเกรดชุดนะครับ ผมให้เป็น first priority เลย จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอัปเกรดประมาณสักบวก3เนี่ย บวก3บวก4เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ ก็สำหรับ Close Beta เนี่ยเราสามารถเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ เนื่องจาก GM เนี่ยใจดีนะครับ แจกเพชรเขียวให้เราใช้ทุกวันเลย ซึ่งเพชรเขียวเนี่ยก็เอามาเพิ่มความเก่งของเราได้ตรงนี้ ก็คือเอามาตีบวกชุด ตีบวกอาวุธเท่ๆสวยๆกันเลย ในส่วนของ Open Beta เนี่ยเพชรเขียวเนี่ยเราไม่ได้ฟรีๆแบบ 500 อันทุกวันนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องคิดดีๆในการใช้เพชรเขียวเนาะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้เพชรเขียวทำอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆหลายๆคนพลาดนะครับ ใน EP 3 เนี่ยผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าวิธีเอาประดับสุดโกงที่เพิ่มเลือดเยอะมาก แล้วก็ยาคูณ XP ฟรีๆนะครับว่าเอามายังไง โดยยาคูณ XP เนี่ยจะช่วยให้เราเก็บเลเวลไวขึ้นมากๆนั่นเอง ยาคูณ XP ในคลิปนี้ผมได้ทำไว้ก็คือยาคูณ XP 4.5 เลยทีเดียว เพื่อนๆตี monster ตัวเดียวเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับ XP 4.5 เท่าเลย อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยจะหายาคูณ XP ได้เนี่ยก็คือมาจากถุงต่างๆนั่นเอง ซึ่งถุงสุ่มสัตว์เนี่ยผมบอกเลยว่ามีโอกาสได้สัตว์เนี่ยน้อยมากๆเลย ดูสิได้ 0.2% เนี่ยเพื่อนๆ แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ามันมีแถมของอื่นๆด้วย ซึ่งของอื่นๆเนี่ยก็จะมียาวิเศษ 4.5 เท่า คูปองพัฒนาแล้วก็ของอื่นๆนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเปิดหายาคูณ XP เนี่ยได้จากอันนี้ด้วย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ก็ในถุงสุ่มสัตว์เนี่ยก็จะมีกระป๋องเติมเลือดแล้วก็กระป๋องเติมเวทด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอามาใช้ตั้งรีโมทกันได้นั่นเอง ไม่ยากเลย ก็เหมาถุงมาแล้วก็เปิดนะครับ ทริคนี้เนี่ยผมอาจจะเคยพูดแล้วนะครับว่าตีหุ่นไม้เนี่ย ง่ายมากๆก็คือแค่เปิดหุ่นไม้ทิ้งไว้นะครับ แล้วเราก็ปิดเกมแล้วเราก็ไปนอนได้เลยนะครับเพื่อนๆ หุ่นไม้เนี่ยสามารถเก็บเลเวลสูงสุดได้ถึง 8 ชั่วโมงเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตอนนอนเนี่ยเราก็เก็บเลเวลโดยที่ไม่ต้องเปิดเกมด้วย ในการตีหุ่นไม้นะครับ จะมี map ต่างๆใช่ไหมหุ่นไม้เนี่ยก็จะมีเลเวลเหมือนกัน ผมแนะนำนะครับเพื่อนๆ ให้ตีบวกลบ 10 เลเวลนะครับ กับหุ่นไม้ เพื่อนๆเนี่ยก็จะรับค่าประสบการณ์สูงสุดนั่นเอง อย่างเช่นหุ่นไม้เลเวล 5 เนี่ยเราก็ตีได้ถึงเลเวล 15 เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้ไม่คุ้มแล้ว ภารกิจที่ 3 นะครับ ก็คือภารกิจเตาหลอมเหล็กนั่นเอง ซึ่งเตาหลอมเหล็กเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยผมเนี่ยได้ทำคลิปไว้แล้วแน่เพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมไปดูกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยเพื่อนๆอาจจะพลาดข้อมูลการสร้างเต็นท์แล้วก็การ craft item ที่มือใหม่เนี่ยควรรู้นะครับ ต่อมานะครับก็คือเทคนิคการหาไอเทมภายในเกมนั่นเอง เพื่อนๆดูจบ 2 คลิปเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีความรู้ในการ craft item แล้วก็การหาไอเทมนะครับ โดย 2 คลิปนี้จะสามารถสร้างเตาหลอมเหล็กได้เลยล่ะ ก็อย่าลืมไปดูกันเนาะ ภารกิจต่อไปนะครับก็คือเบ็ดตกปลานั่นเอง ซึ่งเบ็ดตกปลาเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นภารกิจที่ง่ายมากๆนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเดินมาที่เมือง2นะครับ หรือว่าหมู่บ้านเวลลิง แล้วก็ให้เดินมาหาหนุ่มคนหนึ่งโอเค คนนี้ชื่อว่าอีริกสันนะครับ อีริกสันเนี่ยจะให้เราเนี่ยไปหาความหมายของดอกกุหลาบมา โดยแฟนของอีริกสันนะครับ ชื่อว่ายูน่า ยูน่าเนี่ยเป็นสาวขายดอกไม้นะ ก็ให้เราเนี่ยเดินลงมาด้านล่างนะครับ ถัดจากบ้านนี้นะครับ บ้านที่ใหญ่ๆเนี่ยก็ให้เดินลงมา เราจะเห็นยูน่าอยู่นะครับ ซึ่งยูน่าเนี่ยจะบอกความหมายของดอกกุหลาบมานั่นเอง เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าความหมายของดอกกุหลาบคืออะไร ถ้ารู้เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปด้วยนะครับ ต่อมาคุยเสร็จเนี่ยให้เราเดินมาคุยกับอีริกสันที่เดิมนะครับ โอเค โดยอีริกสันเนี่ยจะเดินเตร็ดเตร่ทั่วเมืองเลย ก็อยู่ตรงนี้เนาะ ก็ให้เราเดินมาบอกนะครับว่าความหมายของดอกกุหลาบเนี่ยคืออะไร หลังจากนั้นนะครับอีริกสันก็จะให้เบ็ดแบบง่ายมาโอเคแล้วก็จบกันไปนะครับกับ 4 ภารกิจ ภารกิจสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่า ยากนิดหน่อยจึงเป็นภารกิจที่ให้ของดีที่สุดนั่นเอง โดยภารกิจที่ 5 เนี่ยก็คือการเข้าร่วมและผ่าน dungeon level 20 ของการทดสอบของนักษัตร 12 นั่นเอง โดย quest นี้นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปที่กิจกรรม แล้วก็เลือกด่านนะครับ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้เลยถ้ามีคนสร้างห้องเนาะ ก็อันนี้ผมก็เข้าร่วม แล้วก็รอสมาชิกครบ 6 คนนะครับ ก็ขอบคุณ ทุกคนที่อยู่ในคลิปด้วยนะครับโอเค เมื่อเรารอครบ6คนแล้วเนี่ย เราก็จะวาร์ปเข้าด่านไปเลย โอเคด่านเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ย ไปตามจุดอะไรเอ่ยนะครับเมื่อมีคนตีแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปตีเนาะก็ให้ไปตีจุดใหม่ๆนะครับอย่างเช่นผมตีเจ้าวัวทึ่มวัวน้อยเนี่ยก็ตีไปให้ตาย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเลเวลประมาณ20เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถเคลียร์ quest นี้ได้ไม่ยากเลยนั่นเอง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเลเวลต่ำกว่า20นะครับเพื่อนๆเนี่ย ก็ต้องอาศัยผู้เข้าร่วม กิจกรรมนี้กับเพื่อนๆเนี่ยที่เลเวลค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะว่ากิจกรรมเนี่ย มีเวลาจำกัดด้วยนะเพื่อนๆก็ให้ทั้งหมด15นาทีนั่นเองแต่ผมคิดว่ากิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถดูคำอธิบายด่านได้ตรงนี้ ก็จะมีคนยืนอธิบายด่านอยู่นะครับ โอเคให้เพื่อนๆเนี่ย เดินแยกย้ายกันไปตีตามจุดต่างๆนะครับ โอเคกำเอา SP ไม่พอ ก็หลายๆคนอาจจะทราบนะครับว่า quest เนี่ยแจกของรางวัลด้วย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเข้าร่วมบ่อยๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับ ของรางวัลมาอัปเกรดตัวละครของเพื่อนๆได้นั่นเอง ก็ถ้าเกมนี้นะครับมีกิจกรรมอะไรเนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะมาเข้าร่วมกิจกรรมกันนะครับนอกจากเพื่อนๆจะได้รับของไปอัปเกรดตัวละครแล้วเนี่ย เพื่อนๆนะครับอาจจะได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นด้วย ดีใช่ไหมล่ะ ก็เกมนี้นะครับในภารกิจหลังๆหรือว่า quest หลังๆเนี่ย ค่อนข้างยากเลยนะครับผมบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ย ไปคนเดียวไม่รอดนะครับ ก็ ถ้ายังไงเนี่ยเกมนี้นะครับก็มีทั้งกิลด์มีทั้งเพื่อนมีทั้งตัวละครต่างๆให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่แล้ว ก็ในภารกิจหรือว่า quest นี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ย แยกย้ายกันตีเนาะมันก็จะได้เร็วขึ้น ก็ใครตีเสร็จเนี่ยก็เดินไปตีต่อไปได้เลยแต่ว่าใครตีไม่ไหวเนี่ยก็สามารถเรียกเพื่อนๆมาช่วยได้นะครับ ก็มาถึงจุดสุดท้ายนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ย ตีมังกรนั่นเองซึ่งมังกรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆนะครับสามารถให้เพื่อนฝูงของเพื่อนๆเนี่ยมาช่วยเคลียร์ได้แต่ว่าผมเนี่ยกดมาเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆดูว่าหน้าตาของมังกรเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็มังกรเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นธาตุต่างๆนะครับให้เพื่อนๆเนี่ย ตีธาตุที่ตัวเองเนี่ยฆ่าได้วันฮิตหรือว่าฆ่าได้ไวที่สุดเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็จะฆ่ามังกรได้เร็ว โอเคก็เราตีใกล้จบแล้วฮะ ฮึบ โอเคครับก็จบเรียบร้อยแล้วสังเกตว่าในแมปเนี่ยไม่มีเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่แล้วนะครับก็คือมังกรเนี่ยก็เป็นบอสตัวสุดท้ายที่เราเคลียร์นั่นเอง เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเดินย้อนกลับมาข้างหน้านะครับ กลับมาคุยกับคนอธิบายด่านตรงนี้ ปุ๊บ เมื่อเราคุยแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับของแล้วก็วาร์ปออกมาข้างนอกนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยจะได้เพชรม่วงมานะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมได้เพชรม่วงมา 5 เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยตอน Open Beta เนี่ยเพชรม่วงเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเอาไปแลกของได้นั่นเอง ก็เพื่อนๆเนี่ยมีเวลาทำตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนถึง 15 เมษายน จนกว่าจะปิด Close Beta นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมไปเคลียร์กันเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ภารกิจ Close Beta Challenge เพื่อนๆเนี่ยดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็แท็กคนที่ยังเคลียร์ไม่จบนะครับ มาดูคลิปนี้เนาะ ผมเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะทำไกด์เกมนี้ แล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆเนี่ยที่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยเล่นเนี่ยมาเล่นไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ ผมเนี่ยก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจผมด้วยนะครับ ผมเนี่ยจะทำคลิปไกด์เกม Wonderland Online ไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อน เจอกัน บ๊ายบาย